ไหนๆมาแล้วก็จะเดินให้ทุกซอก จะเดินดูให้ทุกซอกนะครับ อันนี้เข้าทางซอก ของฐานนะครับ ของฐานองค์พระพุทธรูป นี่ นู่นเดินได้รอบไปทางนู้นก็ได้เหมียว เอาเดินรอบฐานนะครับเพื่อนๆเดินรอบฐาน เดินรอบฐานดู ความสวยสดงดงามของวัดพระปฐมเจดีย์นะครับผม นี่จะเดินรอบๆอย่างนี้นะครับผม อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไร คำกราบพระบรมสารีริกธาตุ และพระพุทธ ปฏิมากร นะครับ มีคำสวด คำบูชาให้เรา ได้ ถวายกันนะครับนี่ตัวฐาน นะครับ ตัววัดตัวฐานก็อยู่ ในตัวพระปฐมเจดีย์นี่แหละ นะครับทั้งวัดทั้ง พระปฐมเจดีย์นะครับอันนี้ก็ เดินให้มันรอบก่อน เรามาแล้วก็ต้องใช้ <laughs> การดูให้คุ้ม นะครับส่วนมากผมก็ไม่ค่อยได้มีเวลานะไม่ค่อยได้มีเวลามา เยี่ยมมาชมอันนี้ก็เป็นครั้งแรก ที่มานะครับก็รู้สึกใช้พลังงานเยอะเลยทีเดียว นะเพื่อนๆโหรอบฐานนี้นะ ก็ ใหญ่มาก ใหญ่มากนะครับ นี่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะมาชมอยากจะมาดูก็มาดูได้ นะครับอันนี้กระไดขึ้นทาง มีกระไดขึ้นทั้งหลายที่หลายทางนะครับแต่ส่วนนี้ ยังไม่มีคนขึ้นสักเท่าไหร่นะครับ จะน่าจะใช้เป็นกระไดสำรองมากกว่า ใครอยากจะออกทางนี้แต่ช่วงคน มาเที่ยวงานเยอะๆก็จะออกทางกระได ได้หลายทาง นู่นจะออกลอดไปทางนู้นทางนี้ก็ได้หมดครับผม รอบได้หมด นะครับนี่ เอาเดินไปเรื่อยๆเพื่อนๆเรียกว่าเดินชมวิวก็ เดินชมวิวชมทิวทัศน์แล้วก็ศึกษาไปด้วย นะครับผม นี่จะมีคำกราบบูชา ตลอด นะครับผม ป้ายจะเขียนทางออก เขียนทางออก เดินไปเดินไป เดินไปพอดีลมเย็นเหลือเกินลมเย็นดีแดดก็ดีด้วยลมก็เย็นดีด้วย นะครับเพื่อนๆ เกือบจะเดินรอบองค์พระปฐมเจดีย์เลยนะครับเพื่อนๆพาเพื่อนๆเดิน <laughs> พาเพื่อนๆชม มาทางนี้ก็จะเงียบหน่อยจะไม่ค่อยมีจะเป็นห้อง ที่ทำไว้รอบ ฐานเจดีย์องค์พระปฐมเนาะ นะครับ เดินไปเดินมา ไม่รู้ว่าจะเดินหลงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเดินไปทีสิ อันที่รอบพระปฐมเจดีย์เดินรอบพระปฐมเจดีย์องค์พระปฐมเจดีย์อยู่ข้างบนอย่างนี้ นี่ ก็พาเดินรอบมาดู โอ้กว่าจะถึง นะครับก็ ใช้เวลามากเลยใช้เวลามาก เดี๋ยวขออนุญาตออกทางนี้ดีกว่า ออกทางนี้ ออกทางนี้ เอามาทางออกทางนี้ ออกได้หลายทาง ก็พาเพื่อนๆออกไปทั่ว เฉพาะคนเดิน ก็จะหลง <laughs> อ่ะกลับได้ยัง ต้นไม้ร่มไม้ร่มเย็น นะครับขึ้นมาบนฐานนี่ร่มเย็นมากเลย นะครับเอาละ ประมาณนี้แหละเดี๋ยวให้เพื่อนๆพาเพื่อนๆเดินจน เมื่อยหมดละเดี๋ยวก็ขอถ่ายจับเอาวิว ข้างๆให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับก่อนจะสิ้นสุดการชมอันนี้เป็นร่มไม้เนาะพักร่มไม้หายเหนื่อย นะครับผมแค่นี้แหละครับเดี๋ยวไปดู ตอนเราเดินลงอีกทีหนึ่งนะครับ